สวัสดีจ้า พ้อกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้ยายม้วนมาสูบน้ำคือเก่าแล้วจ้า พุ่นไดเพิ่นน้ำออกอยู่ปึ้งปึ้งอยู่พุ่นแต่ มื้อนี้ยายม้วนว่าสิหาแนวกินงายก่อนพี่น้อง เพิ่นเอาควายมาผูกไว้นี่จ้า ยายม้วนคึดไปคึดมาหาก้นกุดจี่ก่อนนะ เพราะว่าได้มาขั่วว่าซั่น มันขี้บ่จ้า ยายเบิ่งมื้อน่ะ เห็นแต่เพิ่นขี้ลงในน้ำ จ๋อมจ๋อมจ๋อมลงในน้ำ หาเพิ่นขี้ทั้งโคก ไปเลาะเบิ่งก่อนนะจ้า ไปก้นกุดจี่กับยายม้วนจ้า มาเด้อจ้า ใส่ละพี่น้อง กองขี้ควาย เห็นแต่เขาอยู่ในน้ำนี่จ้า ในบวกนี่เต็มนึง ฮ้อนก็ลงไปขี้ในน้ำเนาะควายเอ้ย สิขี้ใส่ทั้งโคกให้กุดจี่ ได้หม่นให้ยายม้วนก้นแน่ก็บ่ได้เนาะ พุ่นจ้า ไดปั้นน้ำอยู่ทั้งพุ่นจ้า ไดกระสูบอยู่นี่จ้ะพี่น้อง น้ำก็น้อยๆหนึ่ง นี่ยังไคได้จ้ะพี่น้อง สิมีขึ้นมาแน่ ฝนมาซอย น้ำก็สิมีฮูบ่อนะจ้า ก็ออกบ่อออกมา บาง 2 อาทิตย์ก่อนนี่แห้งเป็นแห้ง ยายม้วนจนได้มาไต่ปลาได้จ้านี่ ไปก้ามทั้งพุ่นก่อนจ้า เพิ่นว่าเพิ่นล่ามควายไปข้างฟากเทิมทั้งพุ่น หาดทั้งพุ่น ไปเลาะเบิ่งเนาะจ้า สิได้ขั่วบ่กุ นี่จ้าน้ำ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปก่อนๆของยายม้วนที่เคยลงไว้ก่อนบ่จ้า ที่ยายม้วนไต่ปลานะจ้า ยายม้วนก็ไต่อยู่นี่ละจ้า พอดีว่าน้ำมันมีฮูบ่อเนาะจ้า เขาก็ได้ออกได้ซึมออกมาเรื่อยๆ คนเซาดูดเขาก็เพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนั้นน่ะมันดูดหลายคนแน่จ้า น้ำก็ได้ออกบ่ทัน ก็ได้แห้งเนาะจ้าเนาะ มาหม่องเพิ่นล่ามควายผูกควายได้ละจ้า ยายเห็นอยู่จ้า นี่กองขี้ควายกองหนึ่ง อยู่ทั้งพุ่นอีกกองหนึ่ง ยายสิกลเบิ่งมันสิมีบ่จ้า จุดจีเนาะจ้า ควายหนึ่งพี่น้อง มีบ่ มันสิมีบ่ กุดจี่หม่ม จุจี่เพิ่นก็ไปไต่เอาเด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้าออกไต่กลางคืน จะไปไต่แบบใด ยายก็บ่เคยไปไต่จักเทื่อดอก บ่ได้ไปนำเพิ่น ข้างบ้านเพิ่นไปไต่ได้คืนละสองสามถ้วยจ้ะ ว่าสิไปนำเพิ่นอยู่ ไปเพิ่นบ่เอิ้นเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปยามใด กุดจี่หม่มจ้ะพี่น้อง โอ้ย นั่งบ่ถนัด ยายสินั่งลงแบบนี้ดอกจ้ะ ปวดขา นั่งย่องๆ ก็บ่ไหวจ้า ไปใส่ละคือบ่เห็นบาดนี้ เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็น ไปไหน คือบ่มีโต โตเขาไปใส่ มาได้เลยจ้าพี่น้อง เมื่อย ฮ้อนก็ฮ้อน บ่ได้จ้า ก้นกุดจี่ได้ส่ำนี่จ้าพี่น้อง ได้ส่ำนี่จ้า <laughs> มันบ่หมุ่นจ้าพี่น้อง ขี้ควายก็บ่มีจ้า มีควายคอกเดียวสองสามตัวที่เพิ่นมาล่ามฝากไว้นี่แหละจ้า มันก็ขี้ลงในแต่ ใส่แต่น้ำจ้า ยายม้วนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ